เสียงดีมากอะ
มาถึงวัง บังเงา เข้า ตำหนัก
ดีใจจัง
เห็ นองคลักษ์ ขาดหลวง ทั้งปวง หลับ มาถึงห้อง ยังเบาๆ
เสียงดีเนาะ หนู
เข้า
หนูชอบนางเอกคนนี้มากอะ
ที่ลับ
เสียงดีอะดีใจที่ได้ดูวันนี้
ยังขยับ แอบฟัง ทาง บัลลิชอย เขา กระกล้ากลัว ยืนตัวสั่น เห็นพระองค์ทรงทัน ที่ฟัน จะถอน เนื้อดาบกำมัน จะฟันฟอน ขยับขยอน ปรารถนา คิดรา วี ไอ้นรสิงห์หน้าปากวันนี้มึงตาย
หวังจะเอาชีวิต ของพระองค์นรสิงห์หน้าปาน อาวุธที่ถือมาครับร่วงหลุดจากมือเลยครับ
นี่นะ คือสม วันหน้า ปาน
นี่ขนาดเห็นปานนะครับพี่น้อง ถ้าหากว่าเห็นไฟแล้วจะขนาดไหนเนี่ย
น่ารักอะ น่ารักจัง
ใจเป็นคานแต่ใบหน้า มีราศี หน้าแหลมดีจัง ชอบ ที่พัก ลักษณะ ที่ราคี ไม่น่าจะมี น้ำพระทัย ใจโหดร้าย
หันมาจับอาวุธอีกครั้งหนึ่ง
มือถือ ดาบกระชับมัน จะฟัน ขาด เหมาะโอกาส ก็จะฟัน ดังที่มั่นหมาย คืนนี้ คืนหนึ่ง ถึงที่ตาย ติดปุ่มไม้ แน่นอน จะฟอนฟันไอ้นรสิงห์หน้า
หวังจะเอาชีวิตของคนนรสิงห์ไหว
วันนี้ตาย
ไม่ทันไวซะแล้วครับ
ไอ้หนุ่ม เป็นใครกัน บังอาจเข้ามาในตำหนักของเรานรสิงห์หน้าปาน โดยที่ไม่กลัวความตาย มึงชื่ออะไร
กูมีชื่อว่าสุริชัย
สุริชัน ใจกล้าดี พระเวสสันดร ลายพอยเลย ไปเจริญกง
ขอลานิดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลครับมอบกับ เพลงศรรามบัวเมืองแบงของเรา
อ้าว
ขอบคุณนะครับ
ไปเจริญกรุง เจริญกรุง
ปกติแม่โมจะโตไม่มีเดินผ่านไม่ได้ค่ะ น้องนี่แอร์เย็น ปกติไม่ต้องร้อน
มัวแต่กลัวไม่มี
ไม่มีนอน
ที่นั้นผู้ชายคนนี้เนี่ย ใช่พ่อมึงหรือเปล่า ไปดูสิ
ไหนคนไหน
ไม่เห็นเลย
มึงก็ตักตะโปมั่งที่หายเหม็นเยี่ยวเลย ไปดูให้คนไหนคนเนี้ย ไม่ใช่พ่อของฉันนะพ่อของฉันไม่ใช่รูปร่างนี้ พ่อของฉันรูปร่างจะ ผอมๆโตๆผมกินรูปร่างเหมือนคนเป็นเบาหวานเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว ไอ้คนที่เขารู้จักกูก็ดีถ้าเขาไม่รู้จักเขาจะว่ากูรูปร่างยังไงไอ้ควาย
มีคนเข้ามาหายังผมนะ
เขาเข้ามาตั้งนานแล้ว สมแล้วที่ตะป๊อกว่ามึงเป็นควาย
ยิ้มอะไรไปที่ไปนู่นเลยนี่ ทำหน้าเลยนี่
ไอ้สุริชัย เราอยากจะรู้นะ ว่าเราไปสร้างความแค้นอะไรให้กับเจ้า ทำไมเจ้าถึงต้องลักลอบเข้ามาในตำหนัก เพื่อคิดที่จะเอาชีวิตเราด้วย
กูจะฆ่ามัน ที่กูมาที่นี่ กูก็ต้องมีความแค้นสิวะ ถ้ากูไม่มีความแค้น กูจะเข้ามาทำไม
ผอมจังมึงอะ
สุริโฉ ถ้าหากว่ามาเร็วกว่านี้ เรารับรองได้ ว่าเจ้าจะต้องได้ตายสมใจเป็นอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราได้ลั่นวาจาไว้แล้ว ว่าเราจะเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วจะบวชเพื่อเป็นราชกุศล ต่อองค์พระราชบิดาสุริศรี เห็นใจเจ้าดีนะ คงอยากจะได้ชีวิตเรามากใช่ไหม ได้ ที่อย่างนั้นเราจะให้โอกาสเจ้า ภายในวันนี้ 3 โมงเช้า
พระองค์ท่าน อย่าไปสนใจเลยพี่เอาตังค์ดีกว่านี่ได้แน่ๆขอขอบคุณคุณอย่างสูงครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพี่พระเอกศรรามครับผม
ภายในวันนี้3 โมงเช้าเราจะต้องเดินทางผ่านเขาช่องแคบ เพื่อไปบวช ถ้าเจ้าอยากจะได้ชีวิตเราแล้วก็ รีบกลับบ้าน ไปเกณฑ์พ่อแม่พี่น้อง และไปรอเรานรสิงห์หน้าปานที่เขาช่องแคบได้เลยสิ
มึงท้ากูเองได้ แล้วมึงจะเสียใจ เพราะหัวกันราชสีห์อย่างมึง คงไม่เปลี่ยนอาหาร มากินกับข้าวหรอกนะเว้ย
มิสเตอร์
เอาครับก่อนที่จะเดินจากไป
พ่อเพคะว่าพ่อกินน้ำข้าวก็แสดงว่าพ่ออะเป็นหมาสิเพคะ
รู้นะ
กูกระทืบหน้าแม่เลย หายไม่ลอยจะฟาดหน้ากูเนี่ย
พอ3 โมงตรงเวลา
อะไร3 โมงแล้วเหรอ
ตรงเวลา ไม่เจอใหญ่
โอ้ทำไมได้ยินเอไวจัง
เคลื่อนขบวนแห่
ได้ไหมค่ะ
ด้วยทันใด ในวันนี้
เชิญเสด็จพระพุทธเจ้า